สำหรับคนทำงานโรงแรมนะครับหรือว่าคนทำงานสายบริการเนี่ยนะครับคำว่า Service Mind เนี่ยฮะเป็นสิ่งแรกใช่ไหมครับที่พวกเราต้องเรียนรู้และพวกเราต้องรู้จักกันใช่ไหมครับแล้วจะมีกี่คนครับที่เข้าใจว่า Service Mind จริง ๆ แล้วคืออะไร วันนี้เราจะมาคุยกันครับ ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดติดตามและกดหัวใจด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกันนะครับ ถ้าเราถามคนทำงานโรงแรมนะครับหรือว่าคนทำงานสายบริการเนี่ยนะฮะว่า Service Mind คืออะไรนะครับ สิ่งที่เราจะได้คำตอบผมว่ามากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคือเขาจะตอบว่า Service Mind คือการบริการด้วยหัวใจ นะครับแต่ว่าการบริการด้วยหัวใจเนี่ยมันคือคำตอบนะฮะสำหรับคำถามที่ถามว่า Service Mind แปลว่าอะไร นะครับเราเองเนี่ยคนทำงานโรงแรมหรือคนทำงานสายบริการเนี่ยครับถูกสอนมาตลอดเวลาเลยครับว่า Service Mind คือการบริการด้วยหัวใจนะครับผมว่าวันนี้เราน่าจะกลับมาสร้าง mindset กันใหม่นะครับว่า Service Mind อ่ะเราอย่าคิดว่ามันคือการบริการด้วยหัวใจนะครับเพราะว่าการบริการด้วยหัวใจเองเนี่ยมันเป็นนามธรรมมากๆนะครับเราจะสอนเด็กยังไงล่ะครับว่าการบริการด้วยหัวใจต้องทำแบบไหน มันมีอะไรเป็นตัวชี้วัดบ้างล่ะครับมันไม่มีนะ Service Mind อยากให้เราสร้าง Mindset น้องๆเราครับว่า Service Mind คือการบริการที่ไม่ใช่การบริการด้วยหน้าที่ ไม่ใช่การบริการด้วยความจำใจนะครับ สิ่งนี้มันจะสื่อไปหาลูกค้าเองนะครับว่าเราบริการแบบเต็มใจบริการแบบเขาเนี่ยเหมือนเป็นเพื่อนเป็นญาติพี่น้องเรานะครับแล้วลูกค้าเองเนี่ยก็จะรู้สึกแบบนี้นะครับเพราะงั้นการให้บริการแบบ ที่ให้ลูกค้าเกิดความรู้สึกนะครับทำยังไงก็ได้เขาเกิดความรู้สึกนะครับแล้วมันจะทำให้การบริการของเราเนี่ยประสบผลสำเร็จแล้วการบริการของเราเนี่ยมันจะไป impact ความรู้สึกลูกค้าจริงๆนะครับผมว่าถึงเวลาแล้วนะครับที่เราควรจะทำ mindset น้องๆและเด็กรุ่นใหม่ของเราว่า Service Mind คืออะไรคือการบริการแบบให้ไปสัมผัสกับความรู้สึกเขานะฮะให้มัน impact ความรู้สึกเขาไม่ใช่การบริการด้วยหน้าที่เรามาช่วยกันสร้าง mindset แบบนี้กันนะครับธุรกิจโรงแรมและการบริการในบ้านเราเนี่ยมันจะได้เดินหน้าอย่างสมบูรณ์แบบครับ